ไปญี่ปุ่นรอบนี้ชอบที่นี่มากค่ะ Okayama Hidden Gem ที่คนไทยยังแทบไม่รู้จัก ปราสาทอายุ สี่ร้อย ปี และย่านเมืองเก่าริมคลองที่สวยเหมือนย้อนไปยุคเอโดะ เคล็ดลับเที่ยว Okayama สุดคุ้มต้องมี สอง บัตรนี้ Have Fun in Okayama Pass และ JR-West Rail Pass ซื้อผ่าน Klook ได้เลย นั่งรถไฟแบบไม่จำกัด ห้า วัน นั่งชินคันเซ็นจากชินโอซาก้า แค่ สี่สิบห้า นาทีก็ถึง Okayama จองที่นั่งที่ต้องการจากเครื่องจำหน่ายตั๋วได้เลย
แค่โชว์ คิว อาร์ code ก็เข้าได้เลยค่ะ
ใช้ คิว อาร์ Code เดียวก็เลือกเที่ยวได้ตามใจ สาม ที่ เราเริ่มจากคุราชิกิบิคัง
นี่เราได้ Street Walking คูปองมาแล้วค่ะไปไปเที่ยวกัน
นำ คิว อาร์ Code มาแลกคูปองก่อนที่จุดบริการนักท่องเที่ยวใกล้สถานีคุราชิกิ แล้วไปรับขนมจากร้านค้าเก่าแก่ในย่านได้ฟรี ทั้งเซตมัทฉะ คู่ขนมดังโงะ และเมนูคูมาจังแสนอร่อย ร้านคุณป้าใจดี แถมของที่ระลึกน่ารักน่ารักให้ด้วย ที่ต่อมาคือปราสาท Okayama สุดอลังการ ให้เราได้ขึ้นไปชมวิวเมืองที่ชั้นบนสุด
บัตร Have Fun Okayama นอกจากเข้าที่เที่ยวได้ยังมีขนมให้กินอีกนะครับ
และรับของหวานตามฤดูกาลที่อุโจคาเฟ่ชั้นใต้ปราสาท สุดท้ายคือพิพิธภัณฑ์โอคาเดน สวรรค์ของเด็กๆ มีทั้งกิจกรรมต่อรางรถไฟ จุดบังคับรถไฟจำลอง
อุ้ยดูดิ น่ารักหมดเลยอะ
และคาแรคเตอร์น่ารักน่ารักทั้งคุโระจากอาโซะและนายสถานีแมว ที่เที่ยวและกิจกรรมทั้งหมดรวมอยู่ในพาสนี้แล้ว ลองดูสิ